อะไรพวกนี้มากนักเพราะว่า มันมี พวกคอเลสเตอรอลค่อนข้างจะสูง ในไข่แดงนะครับนะฮะ ตัวนี้ต้องหลีกเลี่ยงสำหรับคนที่อาวุโสหน่อย นะครับ จะไม่เหมาะสมเพราะฉะนั้นมองในแง่ของสุขภาพแล้วเอาละอนุโลมได้สำหรับเยาวชน แต่ต้องเป็นไข่ไก่อย่างเดียวนะครับเพราะว่าเราจะต้องไม่ทานอะไรที่เป็นการทำลายชีวิตครับ
ค่ะ ค่ะพวกเรามองเห็นช่องทางที่จะทานมังสวิรัติหรือยังคะ แล้วเราจะทานกันไหมคะ ทาน ทีนี้ขอคำถามสุดท้ายนะคะอาจารย์คะทุกท่านคงมีคำถามในใจว่ากรณีที่เราไปในสถานที่ที่ไม่มีไข่ไก่ด้วย นะคะเช่นไปงานเลี้ยง อะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์คะเราสามารถที่จะทานแบบที่เขามีเนื้อสัตว์ปนมากับผัก เราเลือกทานเฉพาะผักอย่างนี้ถือว่าได้ไหมคะอาจารย์คะ
คือยังไงมันก็มีเนื้อสัตว์ปนเข้ามานะฮะเพราะว่าเราทอด ผักกับเนื้อสัตว์เนี่ย
ค่ะ
นะฮะมันมีส่วนของเนื้อสัตว์นะฮะออกมาครับนะฮะแล้วมันก็ทำให้เกิดการปนเปื้อน
ค่ะ
นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันก็ทำให้เรา อนุโลมได้ว่าฆ่าสัตว์ได้
อ๋อ
นะฮะ ซึ่งอันนี้ เราสู้ไม่ทานดีกว่า
ถือว่าเรายังเลี่ยงบาลีอยู่ใช่ไหมคะอาจารย์คะ
ครับ เพราะฉะนั้น
คือ
ผมไปงานเลี้ยงอะไรทั้งหลายเนี่ยเอาละ
ค่ะ
ก็จะดูว่ามีอะไรที่ไม่มีเนื้อสัตว์จริงๆไม่ปนเข้ามานะครับ แล้วก็พอเราทำอย่างนั้นสักพักหนึ่งเจ้าภาพเริ่มเห็นละว่าเราทานมังสวิรัติ
ค่ะ
พอเขาเชิญผมครั้งต่อๆไปเขาจะเตรียมอาหารมังสวิรัติไว้ให้เอาละก็ยอมรับว่าเขาลำบากขึ้นอีกนิดนึง
ค่ะ ไม่ลำบากเลยค่ะอาจารย์
แต่จริงๆก็ไม่ลำบาก
ค่ะ
และค่าใช้จ่ายก็น้อยลงไปด้วยนะครับเพราะผักจะถูกกว่าเนื้อสัตว์นะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ ค่ะ
เขาก็ยินดีครับแล้วเขาดีใจเมื่อเราทาน ผักนะครับเขาจะเริ่มรู้สึกว่า สบายใจขึ้นไม่ต้องไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเพื่อมาเลี้ยงเรานะครับอันนี้เขาก็จะได้บุญไปด้วยครับ
ค่ะ งั้นก็เราก็คงจะทานกันได้นะคะหรือถ้าเกิดไม่มีจริงๆมันไม่มีอะไรให้เลือกเลยหรือเขายังไม่ได้ให้ความสำคัญกับพวกเราเหมือนกับอาจารย์ที่เวลาจะไปงานไหนแล้วเขาไม่ได้เตรียมมังสวิรัติไว้ให้เราเลือกทานแต่ผลไม้ก็ได้ใช่ไหมคะอาจารย์คะ
ผลไม้ได้ครับขนมหลายอย่างก็ได้ครับ
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นคงจะหมดข้อข้องใจสำหรับการที่จะดำเนินชีวิตโดยเลือกทานเฉพาะมังสวิรัตินะคะเพื่อให้สุขภาพดีสมองดีไม่เบียดเบียนชีวิตผู้อื่นไม่ต้องจองเวร วนเวียนในการเกิดมาใช้กรรมอีกต่อไป นะคะขอกราบขอบพระคุณสำหรับการบรรยายในหัวข้อที่1ค่ะอาจารย์คะ